สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PETONG STORY นะคะ ก็หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานมากเลยนะคะ หลังจากที่เขาดาวกันเสร็จใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยอะค่ะ เพราะว่าโดนการบ้านถาโถมหนักมากเลยนะคะ ทำงานไม่ทันเลย ก็ทั้งวิชาภาษาไทย อังกฤษ การงาน นาฏศิลป์มาหมดเลยนะคะ ทีเดียวเลย ก็เลยทำให้ไม่มีเวลาทำคลิปด้วยนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรดีด้วยนะคะ ก็คิดหลายวันพอสมควรเลยนะคะ จนวันนี้นะคะ หนูก็คิดคอนเทนต์หนึ่งออกมาได้ค่ะ วันนี้นะคะ หนูจะทำคลิป STUDY WITH ME นะคะ แต่ว่าจะไม่ใช่แบบเดิมอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าหนูจะทำเป็นคลิปสอนวาดรูปนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับการจดเลคเชอร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ให้ได้ความรู้ด้วยจากที่ปกตินะคะ แค่เป็นการแบบว่าเรียนด้วยกันเฉยๆใช่ไหมคะ มันก็จะแบบ
เอ๊ะแล้วคนเขาจะแบบสนใจอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ มันได้ความรู้ด้วยเหรอ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นการสอนวาดรูปแทนนะคะ
ก็ใน STUDY WITH ME ก็คงจะไม่ได้มีแค่การวาดรูปอย่างเดียวหรอกนะคะ ก็จะมีอีกมากมายเลยนะคะ อีกหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสอนระบายสีอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าหนูรู้อะไรมา ก็จะเอามาบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะ สอนเทคนิคทุกๆอย่างเลยค่ะ ก็ในวันนี้นะคะ ก็หนูจะมาสอนทุกคนวาดรูปใบไม้กันนะคะ แต่จะเป็นใบไม้ในแบบว่าสำหรับตกแต่งเลคเชอร์ค่ะ ก็จะค่อนข้างวาดง่ายมากเลยนะคะ ซึ่งนะคะหนูก็จะยกมาทั้งหมด สิบ แบบด้วยกันนะคะ อ่า เราก็จะมาดูกันนะคะว่าใน สิบ แบบนี้นะคะ จะเป็นแบบไหนบ้างนะคะ บอกเลยค่ะว่าวาดง่ายมากๆค่ะ รับรองนะคะว่าทุกคนวาดตามได้อย่างแน่นอนเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการชักช้ารีรอใดๆนะคะ เราก็จะมาเริ่มดูแบบแรกกันก่อนเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็จะมาเริ่มวาดรูปแรกกันก่อนเลยนะคะ รูปแรกนะคะ เราจะเริ่มจากการวาดเส้นขึ้นไปนะคะ ให้เป็นแกนกลางของใบไม้นะคะ แล้วก็วาดเป็นโครงใบไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบไม้แบบเบสิกเบสิกเลย พอเราได้โครงแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ขีดเป็นเส้นๆด้านในให้ดูมีมิติมากขึ้นนะคะแทนแทนทีนี้รูปแรกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงล่ะคะ วาดไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ บอกเลยว่ารูปนี้ทุกคนต้องวาดตามได้อย่างแน่นอน ต่อไปเราก็จะไปต่อกันที่รูปที่สองกันเลยนะคะ รูปที่สองของเราก็ไม่ได้วาดยากเลยค่ะ เริ่มจากการขีดเป็นเส้นตรงยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ขีดเป็นเส้นข้างๆอีกสองเส้นนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นกิ่งค่ะ แล้วก็วาดโครงใบไม้นะคะ ทั้งหมดสามอันนะคะ ตามกิ่งที่เรายื่นออกมาเลยค่ะ พอเราได้โครงแบบนี้เราก็จะต่อด้วยการขีดด้านในนะคะ เหมือนที่เราทำกับรูปแรกเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้รูปที่สองแล้วนะคะ อันนี้ก็วาดไม่ได้ยากเลยค่ะ แค่มีสามใบเท่านั้นเอง จากนั้นนะคะ เราก็จะไปวาดรูปที่สามกันต่อเลยนะคะ รูปนี้ก็อาจจะวาดยากนิดนึงนะคะ เริ่มจากการขีดเส้นตรงกลางค่ะ แล้วก็แบ่งเป็นเส้นสี่เส้นนะคะ เพราะว่าเราจะวาดเป็นใบไม้ห้าแฉกกันค่ะ พอเราได้เส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็วาดโครงโดยการวาดเป็นหยักๆแบบนี้นะคะ ให้ได้เป็นรูปห้าแฉกค่ะ วาดหยักๆไปเรื่อยๆนะคะ ต้องวาดดีๆหน่อยนะคะ ตรงนี้อาจจะยากนิดนึงนะคะ พอเราวาดโครงให้ได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็จะตบท้ายด้วยการขีดด้านในเหมือนเดิมเลยค่ะรูปที่สามของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รูปนี้ก็อาจจะยากนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเราตั้งใจทำรับรองว่าต้องวาดออกมาได้สวยอย่างแน่นอนเลยค่ะ รูปที่สี่นะคะ ก็จะคล้ายๆกับรูปที่สองเลยค่ะ แต่อันนี้ก็จะมีหลายใบหน่อยนะคะ เริ่มจากการวาดเส้นตรงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ขีดเส้นข้างๆออกมาทั้งหมดห้าเส้นนะคะ พอได้ห้าเส้นแบบนี้แล้ว แล้วก็วาดโครงใบนั่นเองค่ะ ต่อไปรูปที่เจ็ดนะคะ รูปนี้วาดง่ายมากเลยค่ะ ก็เริ่มจากการวาดเส้นยาวนะคะ แล้วก็วาดกิ่ง ไงล่ะคะใบไม้ทั้งหมด สิบ แบบนี้นะคะ ก็แต่ละอันไม่ได้วาดยากเลยนะคะ วาดง่ายสุดๆ รับรองว่าทุกคนนะคะ ต้องวาดตามหนูได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะคะสำหรับ สิบ รูปใบไม้ที่หนูสอนไปนะคะ สอนวาดไป ก็อาจจะมีเกินมารูปนึงนะคะ เนื่องจากว่าเอ่ออันนี้นะคะหนูวาดไปทีแรกนะคะ รูปที่สิบ แล้วมันหลุดเฟรมนะคะ ก็เลยต้องวาดใหม่ซะงั้นนะคะอ่า สิบรูปนี้พอใช้ได้ไหมคะ ก็ถือว่าหวังว่าทุกคนนะคะจะเอาไปใช้ ในการวาดตกแต่งเลคเชอร์กันนะคะ ที่จริงนะคะ การวาดใบไม้นี้นะคะ ไม่ได้ใช้สำหรับตกแต่งเลคเชอร์อย่างเดียวนะคะ สามารถเอาไปตกแต่งใบงาน mind map หรืองานต่างๆที่ครูสั่งนะคะ ก็สามารถเอาไปตกแต่งได้หมดเลยนะคะ ตามใจชอบทุกคนเลยค่ะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ ก็อยากให้หนูวาดรูปแบบนี้อีกนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันเยอะๆเลยนะคะ จะได้มีแรงใจนะคะ ให้หนูคิดคอนเทนต์ดีๆออกมาฝากท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ